Supersports สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับในช่วง Supersports Recommend นะครับวันนี้อาร์ตจะพามานี่เลยแนะนำให้รู้จักกับแบรนด์ Crocs นะครับซึ่ง Crocs เนี่ยเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นี้ครับนี่ ตัวนี้เลยครับนี่คือ LiteRide สามร้อยหกสิบ นะครับตัวใหม่เลยตัวนี้บอกเลยว่าดีมากพัฒนามากกว่าตัวที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่เลย Upper นะครับจะเป็น Upper Matlite นะครับจะเป็น Upper ที่แบบว่าเจาะรูเนี่ยเลียนแบบ Upper แบบผ้าถักนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยจะมีความนิ่มมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็คราวนี้มาดูที่ midsole ตัวนี้ครับเทคโนโลยีโฟม LiteRide นะครับซึ่งเป็นโฟมที่พัฒนามาจาก gen ที่แล้วนะครับก็คือนุ่มและยืดหยุ่นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เบากว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอจะเห็นได้ว่าเป็นลายจุดๆตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องระบายอากาศนะครับแล้วก็การไหลเวียนของอากาศเนี่ยจะดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยสำหรับสายรัดตัวนี้นะครับบางคนที่ต้องการความกระชับเนี่ยเราก็สายรัดเนี่ยไว้ที่ส้นและยังไม่พอครับสายรัดเนี่ยสามารถติดจิ๊บบิดได้สายละสองตัวนะครับก็คือพอหนึ่งคู่เนี่ยจะใส่ได้สี่ชิ้นนั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าแต่งให้ความเป็นตัวเองได้อีกด้วยนะครับคราวนี้มาดูกันที่เอาโซนะครับหรือพื้นรองเท้าเนี่ยทำมาจากยางที่มีการยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเหนียวขึ้นแล้วก็ทนขึ้นด้วยนะครับยึดเกาะได้ดีไม่ต้องกลัวลื่นนะครับก็สำหรับตัวนี้เนี่ย LiteRide สามหกศูนย์เนี่ยพัฒนาดีกว่าตัวที่แล้วอย่างมากเลยครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเรียกได้ว่าโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นดูกระฉับกระเฉงนะครับก็บอกเลยว่าสีเนี่ยมีหลายสีมากอย่างตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็นี่ สีเนี่ยสีนี้นะครับขายดีมากสำหรับรุ่นที่แล้วนะครับก็มีด้วยนะครับเป็นคู่สีชมพูเทานะครับยึดเกาะได้ดีระบายอากาศได้ดีแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับนี่หน้าฝนแล้วนะครับอย่าลืมซื้อใส่กันนะครับแล้วก็มีตัวนี้นี่ก็เป็นขาวล้วนนะครับนี่บอกเลยว่าราคานะครับคู่ละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีของคุณหนูๆด้วยไม่ได้มีแค่ของคนโตอย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะครับราคาเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถไปที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Supersports ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับแล้วก็ทักไปที่ข้อความนะครับแล้วก็บอกน้องแอดมินว่าเนี่ยอยากได้รองเท้า Crocs LiteRide สามหกศูนย์ รุ่นใหม่นะครับก็เดี๋ยวทางแอดมินก็จะจัดให้ครับนี่ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะเป็นสินค้าชนิดใดนะครับคอยติดตามกันไว้นะครับขอบคุณครับ